อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน map ขุดเหมืองกันอีกแล้วนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับผมสปอยอัปเดตนะครับทุกคนที่จะมาในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับก็คืออัปเดตใหญ่นะครับทุกคนก็ใกล้วันแล้วนะฮะอีกแค่ไม่กี่วันเองอีกสิบสามวันเองเนาะก็อัปเดตใหญ่ก็จะมาแล้วนะครับกูหวังว่าจะไม่ฟงนะ เออ นะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผม ก็จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเค ทุกคนถ้าใครกดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ไปเลย let's go โอเค แล้วผมก็ขอฝากร้าน Nemo Shop ไว้ด้วยนะครับ ทุกคนมีบริการไก่ตันนะครับ ทุกคนแบบว่าเกือบทุก map เลยดีกว่านะครับ ทุกคนที่แบบฮิตๆนะครับ ก็มีเยอะเต็มไปหมดเลย สามารถไปดูได้นะครับ รวมถึงแบบนี้ก็มีนะครับ ทุกคนไก่ตันนะครับผมราคาถูกนะครับผมแล้วก็ได้ไวและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน Nemo Shop กันด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับก็ไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนเนาะไปเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปดูใน Discord ผู้พัฒนากันเลยครับผมนี่นะครับทุกคนเราก็มาอยู่กันใน Discord ของผู้พัฒนากันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยก็ค่อยๆเลื่อนไปดูนะครับผมอันนี้ก็อันแรกเลยนะครับก็เหมือนที่จะเพิ่งลงอุ๊ยอันนี้คือเป็นเอฟเฟกต์ออร่าหรอเออนะครับมีอะไรอ่ะมีน้ำแข็งมีไฟหรออันนี้น่าจะติดกลิ่นขี้หรือเปล่าเนี่ยนะครับที่ทำให้มอนหนีจากเรานะครับแล้วนี่เป็นเหมือนพวกธาตุมืดหรอสีม่วงนี่จะเป็นธาตุอะไรได้ธาตุองุ่นหรือเปล่าเอาไม่ไม่น่าใช่นะธาตุองุ่นนะฮะเออสีม่วงนี่ติดพิษหรือเปล่านะอันนี้อาจจะแบบว่าไล่มอนออกไปไกลๆตัวไหมเอออาจจะประมาณนี้ไหมหรือ potion วะนะครับก็เป็นเออโอ้ยเท่แต่มันเท่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เท่นะครับแล้วเหมือนข้างหลังนี่เป็นอาวุธใหม่ด้วยหรือเปล่านะครับเออเอาเรื่องนะโอเคเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาต่อนะครับผมอันนี้นะเขาได้บอกว่าการพัฒนาเกาะใหม่นะครับได้เริ่มต้นขึ้นแล้วโปรดติดตามการอัปเดตนะครับผมเนื้อหาครั้งใหม่พร้อมบอสตัวใหม่แล้วก็มีภาพนี้มาผมขอเดาเลยว่าแบบน่าจะเป็นเกาะใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นเกาะที่สามนั่นเองเออนะครับนี่น่าจะเป็นเกาะใหม่ที่จะเข้ามาเลยนะครับอุ้ยผมก็ว่าเนี่ยที่มันมีน้ำแข็งมาคือมันก็เชื่อมโยงกันได้นะว่าต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าโหมดน้ำแข็งคือตอนนี้เป็นลาวาพวกแมกมาลาวาใช่ไหมล่ะเออแล้วไปโลกสามอาจจะเป็นโลกเกี่ยวกับน้ำแข็งอ่าแล้วก็แบบเหมือนเป็นการต้อนรับวันคริสต์มาสไปในตัวเลยนะครับเออนะผมว่าอาจจะเป็นไปได้สูงเลยแหละนะครับนี่ spoil อุ้ยบอสใหม่นะครับนี่เหรอบอสใหม่อุ้ยเอาเรื่องนะทุกคนโหดูแล้วกูจะสู้ได้ไหมเนี่ยดาบตอนนี้กู damage ยังยี่สิบอยู่เลยนะครับผมโอเคเอ้ยถือถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ต่อมานะครับไอ้นี่นะครับเป็นอะไรเนี่ยกำลังพัฒนาแมลงผลึกน้ำแข็งสำหรับเกาะที่สามนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างโอ้ มันคือมันเดี๋ยวนะ แมลงเหรอแมลงมันมันก็คือแมงมุมไหมวะเออแมงมุมผลึกน้ำแข็งนะครับเออแต่ทำไมคนกดนี้ สามพัน คนกดไม่ สองพัน คือเป็นโรคกลัวแมงมุมกันหรือยังไงนะครับผมกดไปนะฮะเออเขาจะได้มีกำลังใจในการพัฒนานะครับเลื่อนลงมานะครับผมและอันนี้คือเป็นฉบับอัปเกรดนะครับผมจากไอตัวเนี้ยไอไอแมงเม่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แมงมุมนะครับผมเออฉบับอัปเกรดขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้มีเอฟเฟกต์ข้างหลังตรงตูดตรงก้นเนาะเออโอ้โหโลกสามผมว่าน่าจะเป็นโลกที่กินสเปคพอสมควรเลยนะทุกคนก็ อัพคอมกันไว้รอด้วยนะฮะผมว่ากินสเปคแน่นอนเลยนี่นะครับผมเป็นฉบับอัปเกรดอันนี้เป็นตัวสีขาวนะครับอันนี้เป็นตัวสีดำเหรอเออมีสองสีแล้วเนี่ย นะโอเคเลื่อนลงมาต่อนะครับก็ จะมีผมว่าน่าจะเป็นออก ออกน้ำแข็งนะครับเออถ้าใครดูเมะนะครับก็จะรู้อยู่แล้วเรื่องออกน้ำแข็งนะฮะเอออาจจะเป็นเจ้าออกนะครับ ตัวนี้แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแมงมุมนะครับเออไอเจ้าตัวนี้แหละแล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นเยติหรือเปล่านะครับหรือว่าไอ้บิ๊กฟุตวะไม่เยติก็บิ๊กฟุตนะครับอันนี้เอออาจจะเป็นไปได้นะครับ อุ้ยก็ดีนะผมว่าถ้าพวกนี้เข้ามามันก็แบบแปลกตาแปลกใจแปลกใหม่อยู่นะถ้าตัวโครงกระดูกเข้ามาเหมือนเดิมมันก็ยังไงไม่รู้นะครับ อุ้ยอันนี้ เป็นเกาะใหม่หรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็น monster ในในถ้ำอ่ะอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับเออแต่อาจจะเป็นเกาะใหม่ก็ได้นะครับที่แบบว่าเป็นหมาป่าเนาะเพราะว่า monster ข้างบนมันดูมีมาค่อนข้างเยอะถ้าอันนี้เป็น monster อีกก็จะเยอะไปอาจจะเป็นเกาะที่เราแบบสามารถ craft ได้ใหม่ก็ได้เอออันนี้จะเป็นไปได้นะครับก็แล้วก็อันนี้หนึ่งชุดด้วยนี่อาจจะเป็นเกาะใหม่จะประมาณนี้เนาะเท่นะทำเป็นเล่นนะอันนี้คืออะไรแอนิเมชันหรอไหนเราขอลองดูหน่อยนะฮะ อ๋อเป็นประมาณนี้ แอนิเมชันของไอ้เจ้าแมงมุมนะครับเออกดให้เลยนะครับผมอ๋อประมาณนี้นี่นี่มีคันหัวไม่มีเกาหัวเนี่ยเอ้ยมีเกาหัวด้วยนะครับ เอ้ยมีเกาหัวนะฮะโอเคเลื่อนลงมาต่อนะครับอันนี้ผมว่าอาวุธใหม่อ่าอาวุธใหม่แน่นอนร้อยเซนเลยนะครับอันนี้อาจจะเป็นแบบธรรมดานะครับยังไม่ได้ติดพวกสถานะน้ำแข็งหรือสถานะอะไรนะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะถ้าติดสถานะน้ำแข็งเนี่ยอาจจะมีไอน้ำแข็งหรือเกล็ดน้ำแข็งติดอ่าอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าอาวุธแบบรูปเดิมอ่าประมาณนี้นะครับรูปแบบเดิมโดยที่ยังไม่มีเอฟเฟกต์หรือยังไม่ได้ enchant นั่นเองเออเออเอาเรื่องนะฮะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เพลงเหรอเออปิดปิดนะอันนี้น่าจะเป็นเพลงนะครับเพลงในโลกที่สามนะครับเอออันนี้คืออะไรใน TikTok ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคต่อไปนะครับน่าจะเป็น Animation นะฮะ อันนี้เนี่ยลองดูซิ อาจจะเป็น Animation นะครับผมในการถือหอกนี่ไงหอกที่ผมบอกเมื่อกี้หอกน้ำแข็งใหม่หรือเปล่าวันนี้นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะฮะหอกน้ำแข็งใหม่หรือเปล่าวันนี้ เออว่ะอุ้ยนี่มีวิ่งด้วยนะครับ เอ้ยเอ้ยเอาไอ้นี้น่าสนใจนะถ้าถึงหอกนี่ถ้าหวดอุ้ยถ้าแทงหมุนฟันแทงอุ้ยเอาเรื่อง อุ้ยเท่จัดนะผมว่าเท่นะ นี่ครับโอ้โหให้ดูกันหลายๆรอบเลยแทงมีท่าอื่นไหมอ่ะอุ้ยแล้วมีลูกตุ้มข้างหลังด้วยนะอันนี้ อันนี้คืออะไรครับท่าอะไรครับเมื่อกี้ คือท่าอะไรอ่ะ เอ้ยเมื่อกี้ท่าเกาเขาจักรแล้ป่ะเนี่ย อาจจะไม่ใช่นะโอเคหมดประมาณนี้นะครับอันนี้สำหรับท่าทางใหม่นะฮะ อันนี้เป็นแมงมุมอ๋อนี่อ๋อนี่คือแบบที่เอฟเฟกต์อะไรมาแล้วนะครับอุ้ยจะเป็นประมาณนี้อุ้ยทำไมมันดูตัวใหญ่จังวะ มึงตัวเท่าไหนเนี่ยเอาเข้ามาเนี่ยอยากจะรู้จริงๆ เอ้ยดูตัวใหญ่นะครับอันนี้ โอ้โหแต่มันดูน่ากลัวใครที่เป็นคนกลัวแมงมุมไม่รู้จะเล่นแบบนี้ได้หรือเปล่านะฮะภาวนาใจช่วยแล้วกันนะครับสำหรับโรคกลัวแมงมุมอันนี้ก็เป็นออกนะครับ ออกน้ำแข็งนะที่เมื่อกี้วาดโมเดลไว้นะครับออกน้ำแข็งเออนะครับถือก็ก็ก็โอเคมีออกเข้ามาแล้วอันนี้คืออะไรนะครับดูสิ อันนี้อ๋อเป็นแอนิเมชันออกอุ้ยมันดูบ้านะอุ้ยดูบ้าระห่ำนะครับสมกับเป็นออก เออดูบ้าระห่ำนะ ผมว่ามันก็โอเคนะครับโอเคโอเคเลยนะฮะสำหรับแอนิเมชันออกโอเคกดไฟเขาหน่อยนะเรามาดูนี้ดีกว่านะอันนี้ก็เป็นเกมโพลนะครับให้ทุกคนเนี่ยเหมือนโหวตว่าอยากได้อะไรเพิ่มนะครับจะเป็นอ่า lucky เพิ่มหรือว่าเป็นแบบว่า power and speed หรือจะเป็น เอ็กซ์ พี นะครับนี่ก็มาโหวตกันได้แต่ผมก็โหวต lucky นะครับเพราะดวงกูไม่ดีนะฮะเออแล้วก็มีอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแปลกันว่ามันคืออะไรนะฮะเขาได้บอกไว้นะครับทุกคนเขาบอกว่าสำคัญนะครับฉันสังเกตนะครับเห็นว่ามีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกิจกรรมพรุ่งนี้อยู่บ้างนะครับเราจะยังไม่เพิ่มเกาะใหม่ในตอนนี้แต่จะเป็นการอัปเดตในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานี่เขาบอกแล้วนะครับผม ยี่สิบห้า ธันวานะอันนี้คือแบบว่าผู้พัฒนาเขาระบุไว้แล้วนะครับผมแล้วก็นะฮะ การอัปเดตครั้งแรกของ map นี้เนี่ยจะรวมถึงบอสนะครับเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวและอาวุธและชุดเกราะประเภทใหม่เผ่าพันธุ์ใหม่กิจกรรมคริสต์มาสเกาะใหม่ทั้งหมดพร้อมแร่พร้อมศัตรูและ quest นะครับทุกคนมากมายรวมถึงสถานที่ลับให้ค้นพบด้วยโอ้โห คือเหมือนว่ารอบนี้เนี่ยผมดูแล้วมันจะแบบมีอีเวนต์อะไรมากมายเลยนะครับเอ้ยน่าสนใจนะฮะ แล้วก็บอกนะครับว่านอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีระบบพิมพ์เขียวใหม่ที่จะทำให้คุณปลดล็อกได้ผ่านการ drop จากศัตรูจาก quest และพ่อค้าแสดงว่าต่อไปเนี่ยไม่ใช่ใครจะ craft อะไรก็ได้เหมือนต้องทำ quest เพื่อเรามีพิมพ์เขียวนี้ก่อนถึงจะสามารถ craft บูชินั้นได้โอ้โห อัปเกรดไปอีกขั้นนะฮะแล้วก็นะครับเราเชื่อว่าเซิร์ฟส่วนตัวจะช่วยแก้ปัญหานะครับผมการใช้ช่องโหว่อ่าในตอนนี้แล้วเรากำลังพยายามทำให้มันใช้งานได้เร็วที่สุดแต่ผมว่าถ้าเซิร์ฟวีเข้ามานี่แบบโปรเกลื่อนแน่ๆเลยนะครับแบบว่า เออเยอะนะครับนอกจากนี้นะครับเรากำลังทำงานร่วมกับผู้ดูแลระบบ Roblox อย่างแข็งขันนะครับเพื่อหาทางแก้ไขสำหรับผู้ใช้ช่องโหว่อ่านะครับทุกคนก็คือหมายถึงแฮกนั่นแหละแต่ผมว่าถ้ามีเซิร์ฟวีมาผมว่าของราคาตกนะครับ ยังไงก็ตกเพราะไปเปิดเซิร์ฟวีฟาร์มกันนะเนาะนอกจากแบบจะฟาร์มได้ทั่วไปแต่พวกแร่ที่ rare ๆหน่อยอาจจะต้องมาเซิร์ฟธรรมดาเพื่อหาอันนั้นอาจจะคงราคาไว้ได้นะฮะเออผมว่าอันนี้น่าสนใจนะคือมีเซิร์ฟวีมาแต่อย่างนั้นจะมีมาทำไมพูดถึงถ้าแบบมีแล้วแบบแร่แบบแร่ rare หาไม่ได้ในเซิร์ฟเออก็น่าสนใจนะพูดถึงจะมีมาทำไมวะ นะครับอันเออว่ะน้องเออกูคิดอะไรของกูเนี่ยนะฮะเออแต่ถ้าแบบมีเซิร์ฟวีขึ้นมาก็ผมว่ามันค่อนข้างที่จะทำให้แบบ ราคาของมันตกควบนะฮะเออแต่ก็อยู่ที่ผู้พัฒนาเขาตัดสินใจแหละเนาะ นะครับผมอันนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วหรือเปล่านะอ๋อนี้มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับยูทูบเบอร์ นะฮะก็ถ้าใครทำอะไรพวกวิวนะไม่ว่าจะ YouTube Short TikTok Short อะไรพวกนี้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยได้ สองพัน ดอลลาร์เลยนะก็ตีไปก็ประมาณอุ้ยเกือบ เจ็ดหมื่น บาทเลยนะฮะอันนี้ก็ หนึ่งพัน ดอลลาร์ก็ประมาณ สามหมื่น นะครับ สามหมื่นสามพัน นะครับประมาณนี้อันนี้ก็ประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน นะครับอุ้ยก็ได้อยู่นะเออนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปร่วมกับเขาได้นี่ ไปร่วมเขาได้นะแบบไปลงคอนเทนต์เลยเนี่ยบอกเอ้ยกูลงนี้นะกูลงนี้นี้นี้นะครับเออเพื่อชิงเงินรางวัลนะก็ไปกันได้นะฮะโอเคทุกคนผมว่าสปอยอัปเดตเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะทุกคนคิดเห็นด้วยไหมกับอัปเดตใหม่นะครับหรือใครแบบว่าเห็นด้วยกับเซิร์ฟวีหรือไม่เห็นด้วยก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับทุกคนทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้ใครชอบลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผมบินไปแล้วนะเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตา <laughs> บ๊ายบาย